บิกินี่จิ๋ว อิงฟ้าวราหะ ปล่อยภาพสวยจากหาดไมอามี สหรัฐอเมริกา บิกินี่ตัวจิ๋วทำทะเลร้อนฉ่าไปเลย ได้เวลาพักผ่อนร่างกายแล้วหลังจากโหมทำงานมาอย่างหนักหน่วง สำหรับสาวสวยสุดฮอตคนเก่งอิงฟ้าวราหะ ที่ตอนนี้เธอของฉีกบทบาทมารับบทกุหลาบในซีรีส์สุดแซ่บบางกอกคณิกา ออกอากาศทางช่องวัน เรียกว่ากระแสดีมากดีมาก เรตติ้งพุ่งกระฉูดสูงปรี๊ดเลยทีเดียว ล่าสุดอิงฟ้าทำอุณหภูมิร้อนฉ่าแบบทะลุประหลอดไปเลย และไม่ใช่ซีนจากในละคร แต่เป็นสิทธิพักผ่อนแบบส่วนตัวของเธอเองกับการเหินฟ้าไปประเทศสหรัฐอเมริกา และอิงฟ้าเลือก landing รัฐฟลอริดา พร้อมกับภาพแรกล่องเรือในหาดไมอามี ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว เรียกว่าแต่ละช็อตนั้นร้อนฉ่าไปทั้งเฟรมเลยทีเดียว ซึ่งภาพเซตนี้ของอิงฟ้า หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าสวยทั้งคนสวยทั้งวิวจริงๆ